สวัสดีครับผมเจจากช่อง Jume DIY ครับเพื่อนๆนะครับที่สนใจที่จะประกอบเครื่องปริ้น3มิติใช้เองนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต เครื่องที่ผมประกอบขึ้นมาเองนะครับว่ามัน ต้องปรับปรุงอะไรมั่งนะฮะนะจากการลองทดสอบปริ้นเนี่ยออกมาหลายๆแบบเนี่ยเครื่องมีปัญหาไหมนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับกับคลิปนี้ เครื่องนี้นะครับที่ผมประกอบขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าทำการเปลี่ยนมอเตอร์แกน Y นะครับด้านหลังตัวนี้นะ มอเตอร์แกน Y ตัวนี้มันจะมีแกนออกมา2ฝั่งนะใช้ตัวเดียวเนี่ยในการหมุนลอกนะฮะหมุนตัวผู้เล่เนี่ยฝั่งซ้ายขวาเนี่ยแต่ผมซื้อมาตัวเล็กเกินไปนะครับมอเตอร์มันกำลังน้อยเกินไปก็เลยต้องเปลี่ยน มอเตอร์ตัวนี้ผมเปลี่ยนก็คือเป็นใช้ของEnder 5 เลยนะครับนะผมไปเจอเว็บไซต์มันใน Shopee ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ของ Ender 5 เลย และอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีปัญหาก็คือในเรื่องของแกน Y แกน Z ครับโทษที แกน Z ตัวนี้ผมต้องทำการเปลี่ยนยกแผงเลยนะครับ ตัวเก่าเนี่ยผมใช้แผ่นอลูมิเนียมอย่างนี้ ซึ่งความหนามัน3มิลเองนะฮะ3มิลเนี่ยมันทำให้มันโยกมันคอนได้ง่ายเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เป็นแบบนี้นะครับ ใช้เป็นเฟรมอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ3030เลยตัวนี้ และการออกแบบนะครับผมจะเอาแค่ฝั่งนี้ก่อนนะแกน Z จะฝั่งเดียวก่อนนะฮะจะเหมือนกับเครื่อง Ender 5 Pro นะครับ จะยังไม่ใช้ฝั่งนี้เพราะว่าจะลอง ทดสอบนะครับพิมพ์ด้วยเตียงที่มันสามารถกำหนดอุณหภูมิได้นะครับว่างานพิมพ์จะออกมาดีขนาดไหนนะเพราะว่าถ้าเกิดผมทำเต็มแผ่นเนี่ยเดี๋ยวจะวุ่นวายเรื่องของไอตัวที่ต้องทำเองนะครับเตียงที่เพิ่มอุณหภูมิเองได้นะเพราะมันไม่มีขายนะครับไซส์ใหญ่ๆเนี่ยต้องหาอุปกรณ์อะไรมาทำเองโอเค แล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงนะครับที่ได้จากการเรียนรู้การปริ้นงานด้วยเครื่องพิมพ์3มิติ การกำหนดกระแสไฟของ stepper motor นะครับในแต่ละแกนเนี่ย เราต้องกำหนดให้มันเหมาะสมพอดีถ้ากำหนดกระแสไฟน้อยเกินไปนะ มอเตอร์จะไม่มีแรงแล้วการพิมพ์ออกมามันจะไม่ smooth นะครับพื้นผิวจะไม่ดี ถ้าเรากำหนดกระแสไฟมากเกินไปก็มีผลเช่นกันนะฮะเพราะว่ามอเตอร์เนี่ย มันจะมีความสั่นสะเทือนมากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวมาดู การ ผลงานนะครับที่ผมปริ้นออกมานะครับเราจะได้พอมีประสบการณ์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ในการเรื่องของการ calibrate เครื่องก่อนที่เราจะไปพิมพ์งานนะครับจุดประสงค์ที่ผมประกอบเครื่องปริ้น3มิติเองนะครับเพื่อที่จะเอามาพิมพ์ชิ้นส่วนอะไหล่งานต่างๆด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะครับนะผมเห็นว่ามันน่าสนใจมากนะครับมันมีม้วนคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็ราคา ม้วนพลาสติกตอนนี้มันถูกลงมากจากเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะ ที่ชนิดพลาสติก PLA เนี่ยพันกว่าตอนนี้เหลือ 300-400 นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ การทดสอบปริ้น อันนี้นะครับเรือบันบัญชีตัวนี้ที่ผมปริ้นออกมา ก่อนล่าสุดก็ถือว่างานเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ นะครับพื้นผิวก็พอไปวัดไปวาได้นะครับเนี่ย แต่สัดส่วนมันยังไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าดูจากปล่องไฟเห็นไหมครับ มันจะดูเป็นรีๆอยู่มันจะไม่กลม จะเห็นชัดเลยนะฮะถ้ามองจากด้านบนเนี่ย ถ้ามองจากด้านข้างเนี่ย ยังพอโอเคนะฮะแต่ดูจากด้านบนจะเห็นไฟจะเห็นปล่องไฟเลยว่า รี แล้วผมก็ลองไปปริ้นรูปทรงมาตรฐานนะครับโดยเฉพาะทรงกลมนะ จะเห็นว่ารีหมดเลยนี่นะฮะรีหมดเลยนี่ เครื่องเราเริ่มสัดส่วนมันไม่ได้เนี่ยก็ต้องทำการ calibrate เครื่องนะ เขาก็จะมีตัวชุดปริ้น 3D นะครับที่เอาไว้สำหรับ calibrate เครื่องอยู่นะก็คือพวกสี่เหลี่ยมวงกลมรูปทรงต่างๆนะครับนี่ อย่างแกน X ตัวพวกนี้นะเราก็ต้องทำการปริ้นเพื่อ วัดดูว่า แต่ละด้านเนี่ยมันได้20 มิล20 มิลหรือเปล่า ตรงนี้ตัวคาลิเปอร์ต้องค่อนข้างแม่นยำนะครับเมื่อเราทำการปริ้นตัวลูกบาศก์ตัวนี้นะครับได้ระยะ x y z ที่ค่อนข้างจะเที่ยงตรงแล้วนะครับ เราก็จะมั่นใจในเรื่องของ step ต่อมิลแล้วนะต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของ วงกลม อันนี้ก่อน calibrate นะฮะเนี่ยจะเห็นสังเกตว่าพิมพ์วงกลมไม่ได้เลยจะเบี้ยวบูดตลอด แล้วถ้าเราพิมพ์ชิ้นงานอะไรออกมานะครับถ้าเราไม่ได้แบบ calibrate เครื่องก่อนก็จะใช้ไม่ได้อยู่ดี อย่างรูตรงกลางตัวนี้นะครับไอ้ตรงนี้นะเป็น ที่หมุนเนี่ย ก็ไปใส่แกนมอเตอร์ไม่ได้เพราะมันเบี้ยวบูด นะเห็นไหมมันบูดบูดไปเบี้ยวอยู่เนี่ยใส่ไม่ลงอยู่แล้ว เรื่องของ วงกลมนะครับเรื่องของการพิมพ์วงกลมเนี่ย เราก็ต้องทำการตรวจสอบนะสายพานนะครับสายพาน timing belt เนี่ยให้ตึงนะให้ตึง อย่างของผมเนี่ยที่เจอปัญหานะที่ปริ้นออกมาแล้วเบี้ยวขนาดนี้นะครับวงกลมเพราะว่าแกน Y ของผมในข้างหนึ่งมันขันไม่แน่นนะครับมันหลวมทำให้เวลามอเตอร์เวลาหมุนไปเนี่ย มันหมุนไม่พร้อมกันทั้งสองฝั่งโดยการขันให้แน่นหนาขึ้นก็ออกมาเป็นกลมใช้ได้ครับโดยสังเกตจากตัวนี้นะครับนี่ รูด้านบนนะครับรูด้านบนปล่องไฟเนี่ย กลมขึ้น คืออย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเทียบดูนะ สองอันนี้ ส่วนแมวตัวนี้นะครับก็เช็คในเรื่องของ dimension เหมือนกันนะครับ ว่าเครื่องที่เรากำหนดเนี่ย step ต่อมิลเนี่ยตรงไหมนะ มันก็จะมีสัดส่วนในแต่ละด้านเนี่ย20 มิล 20 มิลเหมือนกัน นะครับแล้วหางมันตัวนี้ก็คือจะ 5 มิล 5 มิลนะครับตรงนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านที่อยากจะประกอบเครื่องพิมพ์3มิติใช้งานดีนะครับ เมื่อเราทำการกำหนดค่าต่างๆ อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมอยากจะให้พิมพ์ทดสอบนะครับทดสอบว่าเครื่องของเราเนี่ยพิมพ์ออกมาแล้วสัดส่วนของมันได้ไหมนะ มันเที่ยงตรงพอสมควรหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรนะครับ มันอาจจะพิมพ์ออกมาแล้วใช้พิมพ์ได้นะครับ พิมพ์ได้ พิมพ์พอใช้งานได้ต่างๆ แต่มันจะเอาไปใช้ไม่ได้นะครับนี่เนี่ยผมในอุตส่าห์พิมพ์ ตัวบล็อกตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถือว่าสวยงามพอสมควรนะตัวนี้ พิมพ์ฝาเสร็จแล้วเรียบร้อย แต่เอาไปใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ใส่ไม่เข้านะ ฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับ เวลาที่ไปปริ้นงานครั้งแรกเนี่ย ส่วนประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ถ้าเราเลือกได้เนี่ยอยากให้เลือกที่เป็นชนิดแบบว่าประกบและขันธรรมดานะ ประกบและขันธรรมดาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นอะไรที่ซับซ้อนนะครับ ที่ต้องสไลด์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้หลีกเลี่ยงก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยคอมเมนต์นะครับ ที่อยากจะพูดคุยปรึกษาหารือกันนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของการประกอบเครื่องพิมพ์3มิติ แล้วก็เรื่องของการพิมพ์งานนะครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมเพิ่งเป็นมือใหม่นะเพิ่งที่จะหัดพิมพ์นะครับ เพิ่งที่จะหัดพิมพ์งานกับเขาเองเท่านั้น เรื่องของการตั้งค่าเรื่องของการเซตค่า แล้วก็เรื่องของความหมายของพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจถ่องแท้นะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ